สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเลยเนาะมื้อนี้อยู่กับรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้วเนาะมื้อนี้มาอัปเดตการปลูกยางเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามแล้วเนาะที่เราปลูกมาใกล้จะแล้วแล้วเนาะมื้อนี้สิให้มันแล้วหมดเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ปลูกได้ครึ่งนึงมื้อนี้ก็มาปลูกอีกเนาะยังอีกประมาณสองสามแถวก็จะแล้วแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งว่าวิถีชีวิตการปลูกยางของอยู่ล้องชานเป็นจั่งใดเนาะ อยู่ที่ล้องชานบางคนก็อาจจะปลูกบ่คือกันได้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะสำหรับพ่อโคตรแม่นปลูกจั่งซี้แหละเนาะเอาเอาปุ๋ยลงก่อนแล้วก็เอายารองพื้นลงแล้วก็จึงเอาดินปกอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อบ่ให้มันมันเค็มเกินไปหั้นนะแล้วก็จึงเอาเบี้ยยางลงเนาะแล้วก็มัดให้มันแน่นๆเวลาปลูกแล้วมัดแล้วก็เอาเชือกฟางมามัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะตัวที่มันยาวๆเพื่อป้องกันลม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องลีถ้าเขาเจ้าปลูก
สบายดีทุกคน
ขุด <laughs> เปื้อนหมดเนาะเพราะช่วงนี้ฝนตกแด่แล้วก็แบบเปื้อนเครื่องจนว่าแบบเปื้อนหมดเลยเนาะ
เมื่อยนะ
<laughs> มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว <laughs> อีกประมาณสองแถว <laughs> จ้อยขุดขุดขุด
อืม
<laughs> มื้อเช้านี้มา มาหกคนเนาะมื้อเช้านี้เนาะผู้หนึ่งเมื่อละ
อืม มาละเอ็ดตอนเช้าให้มันแล้วเลยแล้วบ่ค้าน
<laughs> โอ้หลายเติบเลยบ่แม่นน้อยๆเลย <laughs> ตัวนี้แถวยาวกว่าตัวนั้นก็แสดงเมื่อวานได้หลายกว่าเนาะนี่อันนี้ก็ยังแต่สองแถวเนาะยังแต่แถวนี้แล้วก็แถวนี้แล้วก็นี่สองแถวปลายแล้วก็จะแล้วเนาะประมาณหกสิบปลายเบี้ยนี่แหละขุดขุมเลิกประมาณนี้เนาะก็บ่ได้เลิกปานใดเดี๋ยวแทกเบิ่งประมาณนี้ขุดขุมลึกประมาณนี้แล้วก็เอาปุ๋ยลงแล้วก็เอายารองพื้นลงแล้วก็เอาดินปกอีกเทื่อนึงแล้วก็จึงเอาเบี้ยมาลงเนาะตอนนี้น้องรถก็มาละโอ้หน่อยซื้อลายแท้บ่ว่าใส่มือทันเลยมึง
บ่เอ็ดสองคุ้ม
กูตักเทื่อละคุ้มก่อมึงตักบาดเดียวเลยวะ
อืม
นี่เนาะวิธีใส่ปุ๋ยของน้องลีใส่ซองบ้วงวะ
อืมก็เบิ่งหั้นแหละ
เอาอันนี้เนาะยาที่เราใส่ใส่
กันปวกกันเปียก
ครึ่งบ่วง กันปวกเนาะบ่ให้มันกัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยกามังคุดกับปุ๋ยกากระต่ายเพื่อเร่งให้มันใหญ่ไวสองบ่วงแกง
<laughs>
<laughs>
โฆษณาให้พร้อมเนาะ ใครอยากเอาไปนำสูบก็นำได้
<laughs> เฮาใส่ เฮาใส่จังซี่แล้วเฮาจึงอัน
ดินปกอีกสิ
เอา ดินปกแล้วจึงเอาอันนั้นมา จึงเอาเบี้ยมันมายายใส่แล้วก็จึงปลูกบัดเดียวเนาะบ่เกินชั่วโมงนึงก็แล้วแล้ว คิวเนาะยานี้เนาะ ตอนนี้ฝนกำลังสิตกเนาะมื้อเช้านี้ฮ้อนแต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังสิตกกะบ่ฮ้อน เสร็จภารกิจปลูกยางแล้วก็สิเริ่มต่อเฮ็ดนาเลยเนาะทุกคน <laughs> ซักกา
หนูยังบ่ฮู้
ยังบ่แน่ใจว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแต่ก็สิได้เฮ็ดแหละคันว่าอีพ่อบ่ให้คนอื่นเฮ็ดนะ
อื้อบ่ฮู้นะ เบิ่งตัวจริงก่อน
น่าจะถ้าบ่แม่นครอบครัวเราเฮ็ดก็น่าจะให้คนอื่นเฮ็ดเนาะ วางยางก็จะหกเมตรเนาะตัวนี้ รวงกว้าง รวงยาวมันสามเมตรรวงยาวนะ เป็นจังไดจ้อย เมื่อยแล้ววะ นี่เนาะ อายุยนะเมื่อก่อนนะ สะคุดไหวได้อายุยนะ
เอ๊ะ เป็นมีแห้ง
อืม
มื้อเช้านั่นแล้วละแล้วละเมื่อมื้อเช้า
เนาะ พ่อดิอยากกินข้าวก่อน
บ่ได้หัวหน้าเปลี่ยนหัวหน้าเมื่อ
<laughs>
หัวหน้ายังบ่จบ
อันนี้ก็เป็นเบี้ยยางที่เราเกี่ยมไว้เนาะใส่หลังใส่หลังเบียร์แบบนี้เนาะ คือเราไปซื้อลังเบียร์มาแล้วเราก็มาใส่พอดีว่างนี่เลย พอดีล่างว่างเบียร์นี่เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเบ้าที่เราเกี่ยมไว้แต่แรกๆให้ดินไว้แล้วก็จึงไปขุดอันนี้มาเสียบใส่แล้วก็จึงใหญ่ประมาณนี้ มันมีหลายขั้นตอนเนาะจะปลูก บางคนเขาเจ้ากะขุดเอาอันนี้ไปปลูกเลยได้บ่ท้าให้มันมีใบแบบนี้เนาะแต่ว่ามันนานใหญ่ปีสองปีก็บ่บ่ใหญ่ประมาณนี้ ถ้าเราเฮ็ดจังซี่ปลูกแล้วมันใหญ่ไว นี่เราก็จะปลูกหมดนี้แล้วก็จะพอประมาณ หกห้าเจ็ดร้อยเนาะรวมทั้งหมดนี้ รวมทั้งตัวนี้ที่ปลูกมือที่หนึ่งแล้วก็ ตัวฟากนี้เนาะประมาณเจ็ดร้อย มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วมาอัปเดตในการปลูกยาง ปุ๋ยเราจะใส่ปุ๋ยอันนี้เนาะนี่ปุ๋ยข้าวกับปุ๋ยกามังคุด อันนี้ก็เป็น อันคัตเตอร์ไว้ขีดถุงยางเนาะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปลูกใกล้จะแล้วแล้วเนาะยังประมาณสิบต้นเนาะตอนนี้ก็พากันเก็บถุงยางของเบ้านี่เนาะเก็บไปทิ่มบอนอื่นเพราะว่า ให้มันแบบสะอาดงามตาเวลาแบบ เออต้นยางใหญ่แล้วเวลามาตัดหญ้ามันจึงบ่ยากเนาะหญ้ามันคล้องแบบ ใบจักสินะ ก็เลยว่าปลูกแล้วแล้วก็พากันเก็บเมียนพร้อมเลยเนาะ อันนี้เราก็เก็บแล้วเราก็จะไปจูด นี่ตัวนี้ก็ปลูกแล้วแล้ว ปีนี้ต้นยางบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ปีกายนี้ต้นยางทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็เขียวพร้อมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงเนาะทุกคน นี่ แล้วละตอนนี้ก็ บ่ฮู้ว่าประมาณจักไร่เนาะเกือบฮอดเฮกตาร์พู้นแหละเพราะว่ามันมีมันมีหนองขั้นกลางอยู่บ่อนที่เรามาซ่อนปลาเนาะก็เลยว่าบ่ได้ปลูก อากาศกำลังดีเนาะทุกคน ฟ้าบดแล้วก็ฟ้าลม นี่ เสร็จสิ้นมื้อนี้เนาะการปลูกยาง เสร็จสิ้นภารกิจ ให้แล้วมื้อนี้ ยังอีกประมาณสิบต้นเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังถาง ถางอยู่แถวแคมหัวเอาไม้ออกแล้วจึงปลูกประมาณสิบต้นนี่แหละ แล้วก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อย สำหรับปีนี้ อ๋อฟ้าลม ปลูกมานี่ได้สามมือเนาะมือมือที่หนึ่งแม่น เจ็ดคน มือที่สองแม่น ห้าคนเนาะ แล้วมือนี้เป็นมือที่สามกะ สองสี่ห้าหกคนแต่ว่า อีกผู้หนึ่งหันเราเมื่อแล้วเนาะเรามาแต่ตอนเช้าแล้วตอนสวยเราเมื่อละ แล้วตอนนี้ยังเหลือแต่ห้าคน สำหรับค่าจ้างอยู่ที่ลาวเนาะสำหรับอยู่ที่ล่องซานแม่น มันจะมีอยู่สองแบบ แบบจ้างเป็นมือแล้วก็จ้างรับเหมา สำหรับจ้างเป็นมือนี่แม่น มือหนึ่งแล้วแต่เวียกเนาะถ้าเวียกหนักนี่ก็จะเป็นมือละ แปดสิบ คือไถนา ไถนาสิแม่นมือแปดสิบเนาะ ถ้าตัดหญ้านี่แม่นมือ มือละแสนน้ำมันเขาเจ้าเองเนาะ สำหรับดำไร่ดำนานี่ประมาณมือหนึ่ง เจ็ดสิบพันสองร้อยกว่าบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทย แต่ว่าโอ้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  <laughs> ตัวเพิ่ง เพิ่งทุกคน เพิ่งง่ายหัง นะทุกคน อู้ เกือบเนาะ <laughs> เห็นบ่ทุกคน <laughs> ว่ามันใส่แล้ว ตกใจเนาะตัวเพิ่งย้ายห่างเมื่อกี้นี้ สำหรับ จ้างเป็นมือเป็นมือหกสิบพันกีบเนาะ สำหรับจ้างเป็นมือเป็นมือหนึ่งหกสามสิบพันกีบ มือหนึ่งหกสิบพันกีบกินอยู่นำเนาะ มันจะมีจ้างเป็นเหมาแน่แต่ว่าแล้วแต่เนาะบางคนเขาเจ้าก็จ้างเป็นมือบางคนก็จ้างแบบหับเหมาไปเลย อันนี้ก็เป็นราคาของ อยู่ที่ล่องซานเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้บ่อนอื่นเขาเจ้าจ้างกันส่ำใดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเมียน ใกล้จะเสร็จแล้ว จูดปะ บ่จูดเลยวะ ร้อนมาก คือตอนเช้านี่ฮ้อนแห้งเนาะทุกคน แดดออกนะฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เอาไข่แต่ตอนแรงมัน มันบด
ได้ครับ พี่พี่มาขุดพี่ ขุดไปพี่ได้บาทนี่
บ่จำติพอเอาแต่ฮอดฟุยหั้นก็พอติบ่
ได้ไหมครับ พี่มาขุด ปะแปะค่อยพี่
บ่ไกลหัวโพดว่ะ
มาพี่มาคุดพี่
พี่พี่พี่
ห้องนี่วะ
บอกเล่าอยู่ มาบอกเล่านี่ แล้วมาสิ
คุณเนี่ย
โอ้ ห้างเลยวะ เฮ็ดห้างๆเลย
แล้วตัวนี้มันล่วงสั่น เออหันละ พ่อบอกเห็นเสียดิน
อืม เบี้ยเดียวแล้วพอวะ
ตามคุ้มนี่แหละ
บ่หั่นนะ
เออ เออ ปลูก ลาดนี่ก็จะได้มาปลูกพุดคุ้มนี่กัน
อืม
ยังปลูกไปมันก็ผัดปลูก
เป็นจังได
ปลูก
เมื่อย <laughs>
โอ้ยจะเพิงนี่เนาะ สามต้นสุดท้ายแล้วเนาะ นี่ เราจะตำให้มันแน่นๆ อันนี้กะ มือสุดท้ายของการปลูกยาง
ให้มันแล้วซะเถอะ
รีวิวการปลูกยางมือสุดท้าย อันนี้ก็มารีวิว มาอัปเดตการปลูกยางเนาะ แล้วก็ อัปเดตอ่าเรื่องค่าค่าจ้างอยู่ที่ประเทศลาวเนาะ ก็จะประมาณนี้
เฉพาะอยู่โรงสารนะ
แต่อยู่บนอื่นก็บ่ฮู้เลย แล้วแต่นะเนาะ มันบ่ปกติตายโตนะเนาะ
อือฮึ
อืม เสร็จ
เสร็จแล้ว
ยังอีกคมหนึ่ง
อยู่กันเลย เดี๋ยวละ
หมดละนี่ สามคมสุดท้าย อันนี้ก็เป็นให้เขาเจ้า ให้เขาเจ้าหากระจูด เขาเจ้าสิเฮ็ดให้เนาะปีนี้ เฮ็ดให้เฮ็ดนา ในที่สุดก็เสร็จสิ้นใครแต่มื้อนี้ฟ้าลม ตอนเช้าก็บ่แดดเฮงเมื่อวานนี้แดดอะแท้ว่า
กินอีแดดเมื่อ
<laughs> พ่อ เจ้าขี่รถจักรเมื่อเลยเด้อ เจ้าขี่รถจักรมาเลย
นี่จะหมดบอกง่ายง่ายใจพ่อทำนะ
เออ
ใจพ่ออัน
ขี่รถจักรเมื่อเก้าอะไรย่างเมื่อ ทุกคนตอนนี้ปลูกยางเสร็จสิ้นที่เฮียบฮ้อย มือที่สามแล้วก็มือสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็ปลูกสำเร็จแล้วแล้วก็มีแต่ ถ้ามันใหญ่แล้วก็จึงเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาเอาฟืน หยุดอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวขี่ไปแล้วถอยล่างมา มันไกลโพดบ่
เออบอกเพิ่นถอยหลังมาใส่ฟืน
ไปละ ไปเลยนะมานี่นะ
ป้า ฟืนประตูนี้ได้เนาะ พอดีดังได้นี่นะ
อือ
ปลูกยางแล้วแล้วก็จะอ่าบ้านเมืองก็จะเอารถอีแตนใส่ฟืนเมือเลยเนาะ อันนี้แม่นพ่อโคตรบักอยู่แคมหัวนี่ เสร็จสิ้น เสียทีวันนี้ วันหน้าตอนอื่น
อืม
โอ้ยพอดีอันเฮาอีหยังเกาะเปียวฟืนเนาะเปียวฟืนอยู่สวนยางมาต่อ มาต่ออันนั้นอันปลูกยางต่อแล้วมื้อหน้าจักเฮ็ดหยังอีกบุนี่พ่อยังพิจารณาการเฮ็ดนาอยู่
อีพ่อจะรู้จักเมื่อวะ
หมู่คนปืนขึ้นแล้วก่อนแล้วสิเนาะคนยังสิมานี่นี่นะขนฟืนขึ้นรถเอาลังเบียร์ออกก่อนบ่
คน ไอ้คนแม่เออ
คนนำกันหั่นแหละ เอาลังเบียร์ออกก่อนวะ
บเละ
เอาเสื้อเลยวะ
เออ พอถ้าเดินก็เสื้อเท่านั้นแหละยองขึ้นเทิงเลยแม่ไอ้นั้นอะยองขึ้นตัวซ่องนางหันเลย ตอนนี้เฮากา
นะฮัลโหลก่อนนะ
ให้ทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานเราได้แบบนี้ <laughs> ให้ทีมงานเฮาคนฟืนเนาะ
เบิ่งยูทูบ
คนขึ้นเด็กๆ
เบิ่งไปติดตามเด้อ โฆษณาช่องนี้
<laughs> เอฟ ซี เดี๋ยวขอตัวคนฟืนก่อนนะทุกคน
เก็บฟืนขึ้นเต็มรถแล้ว ตอนนี้กำลัง <laughs> เฮากำลังสิกลับเนาะ นี่ก็ง่อยอยู่ <laughs>
ไปประกวดนางงาม
เรื่องได้เยอะจะจ้างแย่นะ
ตอนนี้กะพวกเรากำลังจะกลับเนาะทุกคนขึ้นก่อน เปล่าเด้อเปล่าเด้อ
คอยไปเด้อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเนาะ
ฮะ
เดี๋ยว นั่งงอเจาะกันเลยแล้วแล้วเนาะทุกคนเป็นมื้อสุดท้ายของการปลูกยาง อันนี้ก็เป็นพิถีชีวิตของพวกเขาแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะบ่เฮ็ดอันหนึงก็อันหนึงมื้อนี้ก็สิ้นสุดภารกิจของการปลูกยางก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็
ว่าลูกผ่านเลยเนี่ย
กำลังจะกลับ ตอนนี้เรากำลังขี่รถอีแตน ขี่รถจะหัวจำนาเลย ตอนนี้เราก็แก้ฟืนเมือง จักสุดก็ตัวนี้
กระสุดแล้วเด้
เรื่อง
โอ้มันจะให้ทุกคนเบิ่งทางเนาะ นี่ทางเขานะ อันนี้มันเป็นเส้นทางดั้งเดิมเนาะ
แม่น ไอ้ย่านขาหนูมันเด้อ ยู ยูแท้ๆโอ้มันงง มื้อหน้านี่ก็บอกแกงโอ้
โอ้
หั่นกองมา
อืม สามมือเนาะค่ะปลูกยางนะ
แม่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย
มื้อนี้ก็เรียบร้อยเสร็จภารกิจเราแล้วเนาะ
แข่งการปลูกยาง อันนี้ก็มาอัปเดตในการปลูกยางแล้วก็อัปเดตการรายการค่าจ้างอยู่ที่ล้องชานแล้วก็อยู่ที่มันจะบ่ตายโตเนาะส่วนหลายก็ หกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่เวียกเนาะมันก็บ่เสมอไป ไปเดินทางต่อเดินทางเพื่อเด็กกันว่า
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงไงแหละ
ฮอด
เออ
สี่โมงพอดี
ว่าละ
ตกนี่ใช่
เออ พญาซำนี้ตลอดปีนี้ที่เลี้ยงที่ลงทุนเลี้ยงแต่งัวน่ะ
เออ
บ่เฮ็ดอันอื่นน่ะ
มันหาเบิ่งเนาะทุกคนรถสิบ่ขาบ่ ยานแต่ขาอยู่เด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าไม่
ตีรถพัดแห้วเด้ อุ้ยเสียวเด้เนาะ
ยากยาก
เดี๋ยวกูจะได้อะไรก็
โซเฟอร์ก็ลอยมา
โอ้โหโห
แม่
โอ้โหโห
น้อยยังไม่ออกนะคะ
โอ้ยานเลย ยานรถปีนน่ะ
ว่าพี่กูจะได้ละ
โอ้ลอยลอย ป่าเลย
โอ้โหโห
มันจะบ่ได้มือแข็งเนาะ ป้าก็แย่
เออกูจะได้
เออ ถ้าติดรถเป็นไหมนี่สิบ่กล้าเลย
เออ อันนี้ได้สามปีแล้วบ่
กายแล้วติ ฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน มาแบบว่าใจจดใจจ่อย่านมันขาเนาะเพราะว่าติดรถก็หัว
ไว้นี่แหละไว้นี่น่ะเด้อ
จะจะ
เออ สูงปะ
อึบ